เออคุณยักษ์เราไม่ได้มาเข้าร่วมเกมบ้านนี่เลยเอ้ยเราต้องทำเป็นไม่รู้ก่อนดิเอาเอาใหม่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 เฮ้ยคุณยักษ์ผมได้เข้าร่วมเกมอะไรก็ไม่รู้เอาคุณก็มาเหมือนกันเหรอเนี่ย
อ่ะ ใช่ใช่ผมเล่นตักจีมา
เอาเอาโดนตบ
เออ
เราตบไปกี่รอบพี่ไม่โดนเลยพี่ไม่โดนเลย
โดนห้ารอบเลย
พี่เล่นเก่งมากเอามาแล้ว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 
อ่า อุ้ย
คือโอ้โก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 มันยังไง
โอ้เราตื่นมาแล้วเราตื่นมาแล้ว คุมมาพวกคุมมา
ไปที่ประตูเพื่อถ่ายรูปโอ้ยโอ้ยลงทะเบียนก่อนนะโอ้ยคนเล่นคนเล่นเต็มเลย
เอ้ยอย่าอย่าแทรกอย่าแทรกอย่าแทรกน้อง
พี่บากอดพี่บากอดครับพี่บากอดครับน้องเอ้ยบางคนไม่ถ่ายรูปเลยเหรอวะอ่ะถ่ายรูปดิเอ้ยโอ้ยมีรูปผมขึ้นด้วยอะไรมีแค่รูปผมวะ
เรียงคิวเรียงคิว ผม ไหนไม่มีเห็นไม่เห็น
พี่พี่ไปล่ะพี่พี่ไปล่ะไม่รอละโอ้ยผมเบอร์ศูนย์สามสี่คุณเบอร์อะไร
มีรูปอ่ะ ศูนย์สองเก้า
เฮ้ยไปถึงไปถึงจุดสิ้นสุดโดนไม่ถูกสาวเห็น <laughs> มันแปลอะไรของมันวะ อ๋อไอ้นี่ไงโกโกวาคิมิชิบิดาเหรอ
อ๋อ
มาเร็วคุณยักษ์มาเร็วอุ้ย เฮ้ย อุ้ย
เว้ยเว้ยพี่รอดพี่รอดพี่รอด
เฮ้ยคุณมันมันวิ่งได้ผมเพิ่งรู้
เอ้ยพี่ยังรอดอยู่น้อง
โอ้ย เฮ้ย โอ้ยทำไมบางคนมันไปเร็วจังวะ
อย่างนั้น
อ่ะอ่ะ
นิ่งไว้
อ่ะ อ่ะ
นิ่งไว
โอ้ยทำไมผมวิ่งไม่ได้แล้วอ่ะคุณ
้ อ้าวใช่เหรอเหนื่อยดิ
เฮ้ยผมวิ่งไม่ได้จริง นิ่งวะ
นิ่งไว้นิ่งไว้พี่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเฮ้ย
เฮ้ยอ๋อมีคนอยู่เยอะอยู่ เนี่ยผมวิ่งไม่ได้
เอ้าทำไมวิ่งไม่ได้
ไม่รู้ อ้าว อ๋อมันมันกดไม่โดนเหรอ ก็กดโดนเย้ผ่านเกมแรกแล้ว
อ๋อ โอ้ โอ้โอ้โอ้ easy easy ครับน้อง
อ่าทำไมสีมันเข้มขนาดนี้วะ
โคตรแสบตา
ฮ่อ
โอ้
มีคนมาขิดอุ๋งๆไปเยอะจังอุ๊ยแล้วเราจะมีการตีกันระหว่างนอนปะเฮ้ยนี่ไงผู้เล่นที่เสียชีวิตแล้วก็รอด
มีแต่เบคอนเบคอน
<laughs> อุ้ยเหลือยี่สิบเอ็ดคนเองเหรอ
โอ้ยโอ้ยดูก้อนเงินดูก้อนเงิน
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ตายไปมาขิดไปยี่สิบเอ็ดคน
อันนี้ได้ Robux ของจริงเลยเปล่า
<laughs> ทำไมเขาให้โหวตว่าจะเล่นต่อเหรอ
ใช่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 
เฮ้ยเราอะวงกลมเลยไปเล่นต่อเลยเล่นต่อเลยฮ่าฮ่าฮ่าพี่โลบพี่โลบฮ่าฮ่า
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ยจับกลุ่มหมอ
เกม อุ้ย
โอ้ยพี่เล่นไม่เป็นกูยักไม่ได้กูยักเล่นอยู่ด้วยกันคุณอยู่ไหนอะ
อยู่หลังคุณอะ
แล้วเราจะเราจะเข้า
แล้วเราต้องรวมกลุ่มยังไงอะ
ได้ไหมอ๋อนี่เหรออ๋อมานี่คุณมานี่อ๋อไม่ใช่กล่องตรงนู้นกล่องอยู่นู่นต้องเข้าไปตรงกล่องนู้นป่ะคุณป่ะเอาทีมสีเขียวไหมเราไปโกบอะไรทีมสีเขียวมาเร็วมาเร็วมาเร็วคุณหัวเขียวเฮ้ยไอเบคอนอ้าวมันไม่อยู่กับเราอ่ะอุ้ยมาแล้วมาแล้วอ้าวเฮ้ยอ้าวอ๋อนี่ไงนี่ไงเอ้ยไอ้น้องเรา
ได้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 
อยู่กันกี่คนวะเนี่ยเอ้ยเราต้องการคนน่ะขอคนในทีมนี้หน่อยค่ะ
เออ
เออ
เฮ
เง้อ
ยโอ้ยและไอ้สีเหลืองมันไปกองอะไรกันอยู่อย่างนั้นนะ
เงอมันดีแล้วเอาเบคอนเอามาแล้วเฮ้ยใครวะ
โอ้ยเอามันจับให้เหรอ
เฮ้ยทำไรอะเอาไปด่านแรกด่านแรกไปไอ้เบคอนเอาคุณนี่
เฮ้ย
ได้เลยเหรอ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เอ้ ยไปแล้วอุ้ยต่อไปคืออะไรวะอย่าบอกนะ ว่าหมากเก็บบออะไรอะ
อะไรนะ
คืออะไรอะคุณยายผมมองไม่เห็นอะ
เออนั่นดิจำไม่ได้เหมือนกัน
เอ้ยผมได้อะไรวะ ฮะ
จับคู่เหรอ
ฮะ
มันมาเก็บอยู่นะ
เฮ้ยคือความจำดีเกิน
เฮ้ยเกิน
ความจำดีเกินรอบเดียวผ่านอะความจำดีเกินอะรอบเดียวผ่าน
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
เออ ไอสองคนนี้เราแล้วเจอเฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ยทำอะไรอะจับคู่ดาวเหรอ
คือยังไง
อ๋อดาวสีเหลืองก็จับสีเหลืองเหรอหรืออะไรอะ
อ๋อเหรอ
หรือว่าแค่กดตามดาววะ เอ้ยไปแล้วเอาหนึ่งสอง
เอาหนึ่งสองหนึ่งสอง
ทำไมแขนผมมันตลกอย่างวะ ทำไมแขนผมมันอะเงอแขนอยู่ตรงเอว
ไอ้
เร็วเกมสุดท้ายแล้วไอ้เบคอน
เกมอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกมอะไรวะอุ้ยอย่าบอกแล้วกดตามแถบอะใช่ปะ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็ตึกตึกอ๋อ แล้วก็ตึกตึกอ๋อเอา
นิ่งเลย
เฮ้ยไอ้สิบวิแล้วเร็วเร็ว
ทุกคนลุ้นทุกคนลุ้น
เฮ้ยไอ้เบคอน
เฮ้ยตายหมูแล้วเนี่ย
มันคือซาแท้
ตายหมูแล้วเนี่ยเฮ้ย
มันคือซาแท้
ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยมันทำผิดไอ้เบคอนกูผ่านรอบเดียว มึงจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เออ
โห
โอ้
โห เร็วๆโอ้ยโอ้
โห
สิบวิเออ
โอ้ไม่ทันแล้วแหละ
เฮ้ย
เออ เอ้ย เอ้ยทันด้วย นี่ไงเขาเรียกว่าลุ้นหวาดเสียวของจริง
ดีนะที่เราแบบเร็วอะดีที่เราผ่านเร็วอะคุณอยากผมเกือบ มาคิดอุกอุกดูดิตอนนี้เงินนั่งหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเหรียญเลยอะ
เอาเป็น Robux ของจริงได้ไหม โอ้ยอย่าบอกนะลงนอนอะ ลงนอนนะจิ้มกันเองนะจิ้มกันเลย
คุณยักษ์ คุณยักษ์มานอนกับผมกันโอ้ย มาคิดไปเก้า
ตายน้อยจังอะ
เอ้ย คุณโลภอ่ะ
พี่พี่หิว
ไปต่อเลยครับไปต่อเลยเดี๋ยวพี่กดลงกลมเลยเอ้ย
เฮ้ยกุ้งกี้กุ้งกุ้งกี้
อุ้ยอ่ะอุ้ย อ๋อเน่คนน้อยอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอ่ะอุ้ย อุ้ยอ่ะอุ้ย
สาม
ใช่เหรอ
อืม
แล้วใครมาอยู่กับเราคนนึงวะ
ไม่รู้เข้าห้องไปเลย
เฮ้ยคุณยักษ์อยู่ไหนอยู่ไหนมานี่เลยมานี่เร็ว
นี่นี่นี่ด้านหลังคุณเข้าห้องเลยเข้าห้องเลย
นี่นี่อะกับเบคอนมาเข้ากับเบคอนมาเร็วมาเร็วมาเร็วกับเบคอนมาเร็วมาเร็วไอ ไอ้ ออนเน่ ผมตัวเตี้ยคุณผมผมออนเน่ไม่ได้
เออ
ผมตัวเตี้ย
เดี๋ยวพี่รัดคอยเบคอนเอง
โอ้ยแล้วแล้วทำไมหน้าผมมัน เอ้า
เอ้า เอาเราจะเปิดประตูทำไมเบคอนโอ้นึกว่าออกแล้ว
คุณย่า คุณย่า
คุณอยู่ไหนอะคุณ เอาไม่เหลือผมหย่อมเดียวงั้นน่ะ อ่ะเอาผมผมไป เอาผมผมไปปัง
อ่าเข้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 าขามาแบบว่ามีการทะเลาะกับผู้คุมนิดหน่อย
อ๋อ
เออมันร้อนเลย
<laughs>
อุ้ยอ่ะอ๋อยังเหรอแต่คุณยากผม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 วิ่งได้นะ ผมคือผู้เล่นสามหกเก้าโอ้ยเลขโคตรสวยอ่ะคุณผู้เล่นอะไรอ่ะคุณผู้เล่นอะไรอ่ะ
หนึ่งหกสอง
เอ้ยพี่สามหกเก้าเนี่ยน้อง
ทำภาพสวยยังอ่ะ
อูอีอาอูอีทำไมผมต้องหัวโล้นวะคุณผมผมไม่ชอบแบบนี้ผมไป dislike ดีกว่า โอ้ยทำไมตัวมันน่ากลัวจัง
เอ้ยแต่มันแต่มันทำภาพสวยอยู่นะ
โอ้ยมันมันมันเปิดไมค์ได้นี่อันเนี้ยคุณระวังนะนี่ว่าจะมีคนแกล้งคุณหรือเปล่า เล่งไว้ฉันเคยเล่นอ้า อ้า อ้าว ผมตายได้ไงอ่ะ
อ้าว
อ้าว มันยิงคนมั่วเหรอ
ใช่เหรอ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ไลน์เลยผม ผมตายได้ไงวะ
อ๋อ
อ้าว
อ้าวแล้วผมโดนอะไรเคลือบเคลือบเลย อ้าวแล้วผมตาลเลย
อ่ะเปลี่ยนดีกว่าทุกคนมัน
เอ้ยมันเล่นยุ่งยากจังอะ
มันยิงแล้วมั่ว
ไอ้กลับไปเล่นอันเดิมนั่นแหละ
ไม่ อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้ไม่ชอบใจเพราะว่าเราไม่มีผมนี่แบบนี้พี่ไม่หัวโล้นแล้ว
หน้าพี่ก็ไม่ได้หายด้วยโอ้เนี่ยพี่โดดอยู่พี่โดดอยู่
เนี่ยฮ่าฮ่าแมปที่ดีแมปที่ดีเฮ้ยสองสองห้าน้องเราให้พูดได้สองสองห้าหรอเอ้ยอูอูอาอูอีอูอีอูอีอาอุ้ยอุ้ยไม่อยากใกล้ใครเลยอะเดี๋ยวมันผลักอะไม่อยากใกล้ใครเลยเดี๋ยวมันผลักอะเออ
โอ้ยผักผักผัก ผักเลยผักเลย
เออ นิ่งไว้ ผมผลัก อ้าวผมผ่านแล้ว
อ่ะ เอ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เอ๊เพื่อนอยู่ไหนผมผลักคนไปทั้งสองคนนะมันจะแค้นไหม กูแค้นบอกเลยถ้ากูแบบนี้กูแค้น
ผมเล่นล็อกคอไม่มีใครมากับผมเลย
เอ๊ะมันเดินมันเดินอยู่หน้าผมผมผลักมันเลย เหมือนไส้ทำไมคนมาคิดเยอะกันจังอะ
วิววิมันฝากผมมันฝากผม
เอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่อ้าวอ้าวนี่ผลักคืนผลักคืนเลยผลักคืนเลยนี่เหลือกี่คนเฮ้ยเหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่มาคุณมาคุณมานี่คุณมานี่แล้ว
เอามันคืนเอามันคืนเออไอ ไหน
ผมอยู่ด้วยกระโดดอยู่กระโดดอยู่ผมกระโดดอยู่มาแล้วมาแล้วเฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะ
อยู่ไหน อ๋อเลือกเหรอ อ้าว เอาแล้วผู้คุมมันยิงทำไมอ่ะ
โห อ๋อแบบนี้นี่เอง เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
ตกปลา อุ้ยโอ้โหไปละเร็วมาก ทำอะไรวะ
อ๋อเล่นคนเดียวเหรอ
เออ เออพี่ไปละเออคุณสู้ๆนะ
โอ้ยไปหินไม่โดนเลยอ่ะเออโดนสักที คืออะไรอีกเนี่ยมาเก็บเหรอ
ใช่มันต้องจำว่าสีไหนมาก่อนสีไหนมาหลัง หมุนดิอาจจะได้ ดอก หูยดอกโคตรยากโอ้ พี่ผ่านแล้ว พี่ผ่านหมดแล้วพี่ผ่านหมดแล้วนะคุณยักษ์เร็วๆไปเร็วเร็ว เร็ววิ่ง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 ไปเร็วเร็วว้าวว้าวคุณยักษ์เร็ว
สรุปใครเล่นกันแน่เนี่ย
ผ่านยัง
อ้าวทำไงต่อ
เดินผ่านเส้นชัยไปยังอ๋อก็ผ่านแล้วไงอ๋อคุณอยู่คนละสนามกับผมเหรอ
สรุปใครเล่นใครกันแน่เนี่ย
ก็ไม่อยากให้คุณตายอ่ะ
ไม่ตายออก
เออต่อไปเกมอูอีอ่ะอูอีแล้วผมชอบเล่นมากเลยเฮ้ยอย่าบอกว่ามาตีกันปะเนี่ย
เฮ้ยพักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน
ตีกันปะเนี่ยตีกันปะเนี่ย
<laughs>
อ้า อูอีอาอูอียัง
ใครขึ้นมาฟาดหมดเลยนะ
เออโอเคโอเค
เฮ้ยอย่าชนพี่อย่าชนพี่น้อง
โอเคโอเคมันตีกันมันตีกันมันตีกันอยู่ข้างล่าง
อุ้ยมันใส่กันแล้วมันใส่กันแล้ว <laughs> เราเป็นแค่ผู้สังเกต
เอ้ยแล้วพวกคุณมันยิงได้ด้วยอ่ะ เฮ้ยพวกคุณไม่เกี่ยวแล้ว
<laughs>
มันเกี่ยว
ผู้คุมเถื่อนผู้คุมหลุด เฮ้ยดูให้ด้านล่างเราดิ
ไหนเฮ้ยมันอยากขึ้นมาตีนะพี่บอกเลยพี่จับฟาดหมดเลยนะ
ไม่พี่ตีเลย
เฮ้ยนี่มันโดนผมนะเฮ้ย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 ผู้คุมมันเดินมาทำไมวะ
โดนเหรอโดนเหรอ เอ้ยมันจะยิงไงมันจะยิง
อะไรเนี่ย
เอ้ยมัน
อะไรเนี่ยเอ้ย
เอ้ยมันยิง
เอ้ยมันฟาดเอ้ยใครมากระโดดมาอย่านะอย่านะเฮ้ยมันต้องผลักก่อนด้วยคุณพอเราผลักเสร็จแล้วก็ฟาดเลย
เอ้ยใครขึ้นใครมาใครมา อ่า
เอ้ยมันก็จะกระโดดมาหาเราอ่ะจะกระโดดมาหาเรา
ตีมันเลยไง
ผลัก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 
เอ้ย เอ้ยเอ้ยอย่า
ผลัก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 เร็วผลักผลักมันผลักมัน
เอ้ ย เออพี่ตีนเลยพี่ตีนเลย
เอ้ยจะไปตีมันทำไมนี่ผลักก่อนเลยนี่ผลักเสร็จแล้วก็มันตก
เอ้ยพี่ตีเองพี่ตีเองพี่ตีเอง
อะ อะ เฮ้ยคุณมันมีคนยายาหนีเร็วหนีเร็วพี่ตีไอ้นี่พี่ตีเองพี่ตีเองเนี่ยเนี่ยพี่ตีเองเนี่ยตีเองเอ้ยมานี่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 เออมานี่มานี่บอกเลยคนเสียนะโอ้ยคุณยักษ์เอาคุณยักษ์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอาว่าเอาว่าไอ้หนุ่ม โอ้ยโอ้ย เอ้ยผู้คุมมันยิงผมอ่ะผู้คุมมันยิงผม เอาละได้เวลานั่งดู
เฮ้ยไอ้นี่ มากวนอ่ะเพราะมึงไง
ผู้คุมมันยิงคนได้ด้วยโคตรเถื่อนเลย
มันยักษ์เอออันเน่เอออันเน่เฮ้ย อูอีอ่ะอูอีแล้วปะนี่ผมกดผักไว้ก่อนดีกว่าเผื่อมีใครให้ผักไอ้พวกคงมันยิงมั่วเลยมันยิงอะไรมั่วของมันวะ
โอ้มันยิงมั่วจริงอ่ะเอามันยิงผมตายเลยด้วย
เอ้ผมเดินใกล้ๆพวกอันนี้หน่อยดีกว่าคนเหลือน้อยมากอะ คนเหลือน้อยเกินอะเดี๋ยวมันอุ้ยเอ้ย อูอีอาอูอี
เออมาเริ่มแล้วมาเริ่มแล้วกี่คนกี่คน
อูอียังไม่บอกเลย
ลาวัน
อูอีอาอูอี อูอีอา ฮะแปดคนเลยเหรอ ไป ไป เอ๊ะ
เอ้ยแล้วมันยิงอีกแล้วมันยิงอีก
ครบยังวะเกินแล้วปะเนี่ยเฮ้ยนับดิอะไรวะเกินเกินเกินเฮ้ยเกินเอาผักผักเออตายกันหมดเนี่ยแหละตายกันหมดเนี่ยแหละ
เอาเอาผัก
เฮ้ย เฮ้ย
มันฝากคุณอ่ะ
ไอ้กูเข้าไปกูไม่ยอมให้พวกมึงเกิมตายกันให้หมดเนี่ยแหละเออไป ตายกันให้หมด ตายกันให้หมด
เฮ้ยผู้คุมเข้ามายิงผู้คุมเข้ามายิง
ตาย มันจะแย่งกันทำไม ไม่มีใครรอดเลยนะเมื่อกี้
อย่างปั่นเลย
เฮ้ยผมโดนผลัก
โดนผลักปิวออกจากห้องเอาเอาผลัก
มันก็ไม่รอดอะห้องนั้นอะนี่ไงคุณยักษ์วันนี้เราไม่ชนะกันเลยเจอแต่มาตกมาตายเพราะไอ้เกอูอีอาอันนั้นอะ
ใช่ใช่
อะไรก็ subscribe ให้ได้
ก็ได้ผมได้ก็ได้ผมได้
อะไรอะไร
ก็ได้ผมได้
อะไรอะ